สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่
สวัสดีครับ วันนี้จะชวนมาทำกุ้งผัดพริกเกลือนะครับ เมนูที่ทำง่ายมากๆ แต่ก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ เดี๋ยวจะคำนวณต้นทุนให้ดูด้วยนะ ไปดูขั้นตอนและวิธีทำพร้อมๆกันในคลิปนี้ครับ ใส่น้ำมันไปนิดเดียวนะครับ ประมาณสัก 2-3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ก็ใส่กุ้งลงไป เดี๋ยวเราผัดให้กุ้งแค่พอสะดุ้งน้ำมันนะครับ เพราะว่าถ้ากุ้งผัดนานไปนะครับ เดี๋ยวมัน overcook แล้วมันจะไม่อร่อย มันจะแข็ง โอเค ตอนนี้นะครับ จะเห็นว่ากุ้งของเราเนี่ยสะดุ้งน้ำมันแล้ว ผมก็ใส่กระเทียมลงไป เป็นกระเทียมสับนะครับ ตามด้วยรากผักชีสับนะครับ พริกขี้หนูสับ ผัดให้หอมเลย ตอนนี้นะครับกลิ่นหอมแล้ว ผมก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผัดให้เข้ากันเลยนะครับ โอ้หอมมากๆ จากนั้นนะครับก็ใส่ต้นหอมลงไป ต้นหอมซอยใส่หมดเลย ต้นหอมซอยนะเวลาผัดโดนความร้อนกลิ่นจะหอมขึ้นมาอีก หิวเลยทีเดียว โอ้ สุดยอด สุกแล้ว ตักใส่จานเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกุ้งผัดพริกเกลือของเรานะครับ กลิ่นเตะจมูกมากๆ เดี๋ยวขอชิมก่อนเลยแล้วกัน กุ้งเป็นกุ้งอ่ะ เนื้อกุ้งเรามีความหวานมากเลยนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องเทศเราเนี่ยพริกกระเทียมรากผักชีนะครับ กลิ่นหอมมากๆนะครับ พริกมีความเผ็ด เราใช้พริกขี้หนูสวนด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นทุนกันหน่อยนะครับ ว่าจานนี้ต้นทุนเท่าไหร่ ร้านอาหารแบบไหนควรจะขายเมนูนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของกุ้งผัดพริกเกลือกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดู 2 แบบนะครับ แบบสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่จะทำกินเองกับแบบพ่อค้าแม่ค้าที่อยากจะนำสูตรนี้ไปทำขายสร้างรายได้นะครับ มาดูแบบแรกสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านก่อนนะครับ วัตถุดิบที่ใช้กุ้งขาวผมใช้ 250 กรัม 62.50 บาท รากผักชี 30 กรัม 6 บาท กระเทียม 50 กรัม 3 บาท พริกขี้หนูสวน 50 กรัม 7.50 บาท ผงปรุงรสใช้ 1 ช้อนชาครับ 49 สตางค์ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา 18 สตางค์นะครับ ต้นหอม 2 ต้น 1 บาท 33 สตางค์ แล้วก็น้ำมันพืชประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ รวมค่าใช้จ่ายในการทำกุ้งผัดพริกเกลือสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านจะอยู่ที่ 81 บาท 91 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูการคำนวณต้นทุนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าบ้างนะครับ ในการคำนวณต้นทุนค้าขายสิ่งสำคัญที่จะต้องใส่ก็คือค่ายิวนะครับ ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ จะมีค่าแรงนะครับ ซึ่งระยะเวลาในการทำเมนูนี้อยู่ที่ 20 นาที นอกจากนี้จะมีอื่นๆอีก 20% นะครับ อื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแก๊ส ค่าจิปาถะ ค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับ จะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมด สูตรนี้นะครับทำได้1 portion 1 จาน ต้นทุนจานนี้อยู่ที่ 135 บาท 75 สตางค์ มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับ สมมุติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ 271 บาท 49 สตางค์ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนะครับ ต้นทุนต่อราคาขายอาจจะไม่ใช่แค่ 30-35% นะครับ ขึ้นอยู่กับเมนูแต่ละเมนูประเภทของอาหารในร้านด้วยนะครับ สมมุติว่าผมขาย 250 บาทจานนี้จะได้กำไร 114 บาท 25 สตางค์ ต้องบอกว่าจานนี้เป็นพอชั่นใหญ่นะครับ ปริมาณกุ้งเยอะพอสมควรเลยเหมือนกันครับสำหรับเมนูนี้นะครับ กุ้งผัดพริกเกลือเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับ วัตถุดิบเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเน้นเรื่องของเครื่องเทศก็คือรากผักชีกระเทียมพริกนะครับ ตัวนี้จะทำให้รสชาติหอมอร่อยมากยิ่งขึ้น ลองนำกลับไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ